ลูกรักลูกชั่ว และคูณสี่ตัว
กระโดด
ลูกรักมึงก็แลกคูณหนึ่งตัวไปเถอะ
พี่น้องปสี่สวัสดีค่ะ
วันนี้เรากลับมานั่งบนพื้นอีกครั้ง
เขาทำท่านี้อ่ะ
ก็อย่างนี้ไงเขาเต้นไง
อ่ะไป และนี่คือเกมลูกรักลูกชั่ว สัปดาห์ที่ผ่านมาใครทำตัวเป็นลูกรักบ้าง
ทำไมทำไมไม่ต้องถาม
ไอ้นี่มึงไม่สงสัย
อาทิตย์นี้น้องเมย์ว่าน้องเมย์เป็นเด็กดี
อืม
ของใคร
ของกูอย่าเสือก
มีไหมมีทำอะไรไหม
น้องมนก็คอยรายงานมาตลอดว่าจิ๋วไปไหนอะไรยังไงบ้าง
เออถ้าน้องปามเรื่องนี้กอก็ทำเหมือนกัน
เออ
ไปดูยังโอมมากอก็ถ่าย story ยังโอม
อืม
มาก็พิมพ์มาเที่ยวตลอดเลยนะ กินให้มันเบาๆหน่อยเออกอก็ตอบไปว่าไม่ได้กินจ้าจิ๋วกิน
อ๋อ โอเค ใช่
ซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องจริง
จริง อ่าโอเคก็ลูกรักลูกชั่ววันนี้ภารกิจจะเป็นอะไรยังไง
ก็เดี๋ยวขอสัมภาษณ์
ครับเกมเกมจะเป็นเกมอะไรฮะ
เกมจะเป็นเกมอะไรครับ โอเค วันนี้จะเล่นเกมปลาโลมาหนึ่งตัว
เอ๊
เป็นเกมในวงเล่าหรือเปล่า
ไม่เป็นเกมตอนสมัยก็มหาลัยเป็นแบบว่าสันทนาการอะไรอย่างนี้
อืม
ไม่ใช่เกมในวงเล่ามันเกมในวงแคลช
อ๋อ แบงค์วงแคช
อ๋อ
เกมมันคือให้พูดทีละคนว่าปลาโลมาหนึ่งตัวอ่ะสมมุติเจ๊ปามพูดปลาโลมาหนึ่งตัวกอก็จะพูดกระโดดน้ำหนึ่งที
อืม
จิ๋วก็จะพูดจ๋อมพอมาปลาโลมาหนึ่งตัวเสร็จปุ๊บปอยก็ต้องพูดปลาโลมาสองตัวแต่พอสองตัวปุ๊บเนี่ยเจ๊ปามยังไม่ใช่กระโดดน้ำสองทีต้องเป็นปลาโลมาสองตัวเหมือนกันกระโดดน้ำสองทีกระโดดน้ำสองทีจ๋อมจ๋อม
จอม อืม อ่า กระโดดน้ำสองที จอมจอม
อ๋อ
ก็อย่างเงี้ยไปเรื่อยๆปลาโลมาสามตัวสามตัวสามตัวกระโดดน้ำสองทีสามทีสามทีจ๋อมจ๋อมจ๋อม
อืม
แล้วถ้าปลาโลมาล้านตัว
อ่า
ก็เป็นปลาโลมาล้านตัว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 
โอเค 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 พอแล้ว พอแล้ว ไอ้จิ๋วจับเท้า
เดี๋ยวจะมีสลากทั้งหมดสองอัน อันหนึ่งคือโจทย์ ในนั้นก็จะมีทั้งปลาโลมาและคูณ
มีสัตว์ต่างๆอืมอ่าอ่า
อ่า มีสัตว์ต่างๆ มีคนมีอะไรอยู่อีกอันหนึ่งคือเป็นจำนวนที่เราจะต้องพูด ข้อหนึ่ง
สมมุติจับมาได้เป็นแรคคูน
อ่า หก
หก
ก็ต้องเล่นหกครั้ง
ก็ต้อง เล่นไปจนถึงหกครั้ง
ใช่
อ่าโอเค
ข้อหนึ่งเล่นสัตว์หนึ่งตัว ข้อสองจับเพิ่มสัตว์สองตัว
อ่า
แล้วก็จับจำนวน พวกเราต้องช่วยกัน ถ้าเล่นได้จบหนึ่งข้อก็จะลูกรักก็จะได้หนึ่งคะแนนถ้าไม่ได้ลูกชั่วก็จะ
อืม
โอเค
ได้หนึ่งคะแนน
ถามถามอย่างหนึ่งเกมสันทนาการของโรงเรียนมึงนี่เยอะ นี่บังนั่นนี่บังกระโดดน้ำบั
กิ้งกุ้งกิ้งบ้าง
เยอะเหลือเกิน
ช่วงนั้นก็เรียกว่ามีชีวิตอยู่เพื่อสะสมเกมอย่างนี้
โอเค
อ่ะโอเคพร้อมแล้วก็จับลูกรักลูกชั่วก่อน
มีภารกิจเหมือนเดิม
มีภารกิจเหมือนเดิม
ลูกชั่วก็ต้องทำให้สำเร็จเหมือนเดิม
ถูกต้อง
ลูกรักก็มีภารกิจไหม
ไม่มี
อ่าลูกรักไม่มี
<laughs> ลูกชั่ว
ขอให้ภารกิจครั้งนี้ลุล่วงไปด้วยดีค่ะ สู้ๆนะคะ
โอเค ใครเป็นลูกรักยกมือ คุณชั่ว
ขอย้ำเหมือนเดิมนะเรื่องเดิมที่คุณอาจจะลืมเพราะเราไม่ได้ถ่ายอันนี้กันนานถ้าคุณเป็นลูกรักไม่ต้องทำตัวแบบนี้ ไม่เราลองเล่นให้ดูรอบหนึ่งก่อนไหมใ
เอ
อ่าโอ
ห้คน
อเออ
เค
ดูรู้เออโอเค
ปลาโลมาหนึ่งตัว
กระโดดน้ำหนึ่งที
จอม
ปลาโลมาสองตัว
ปลาโลมาสองตัว
ประมาณ
อ่า ไปละไปละไปละไป
โดนโดนเชือดคอไก
ไปละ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 
่โดนเชือดคอไก่ ภารกิจหรือเปล่าเมื่อ
เชือดคอไก่เป็น
เมื่อกี้มันเรียก
กี้
ภารกิจหรือเปล่า
ไก่แล้ว แล้วมันเป็นคนพูดเองแท้ๆ
เชื่อ
มันเป็นคนแรกที่พูดคำว่าเชือดคอไก่ใครเชือดกูตรงนี้วะ
แล้วทำไมมายืนเชื่อทุกคนเลยมึงอะ
ก็เชื่อไม่ได้เห็นมันพูดอ่ะ
อีกทีอีกทีเมื่อกี้
ลองเล่นอีกทีลองเล่นอีกที
อ่ะ
สั้นไปไหม
เมื่อกี้ยังไม่ทันไปเลย
โอเคโอเคเริ่มจากเจ ปลาโลมาหนึ่งตัว
โจทย์น้ำหนึ่งที
จ๋อม
ปลาโลมาสองตัว
ปลาโลมาสองตัว
โจทย์น้ำสองที
จ๋อม
มึงโง่ไปไม่ออก
ขออีกทีขออีกทีขออีกที
ปลาโลมาหนึ่งตัว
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 กระโดดน้ำหนึ่งท
จอมี
ปลาโลมาสองตัว
ปลาโลมาสองตัว
กระโดดน้ำสองที
เออน้ำสองที
จ๋อม
จอม
กับปลาโลมาหกตัว
ปลาหกตัว
ปลาโลมาหกตัว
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 ปลาลมาหกตัว
ปลาโลมาหกตัว
ชิบหาย
ใช่เหรอ
ใช่
เฮ้ย
มันก็ไม่ได้นับหมด
แบบนี้
อืม
ยากบอกเลย
อ่า
เออ
ว่ายาก
แล้วเธอถ้าเล่นนี้ถ้าผิดคือผิดเลยถูกไหม
สองครั้งมีโอกาสได้สองครั้งผิดครั้งหนึ่งไม่เป็นไรอีกครั้งหนึ่งต้องถูก
อ่าสองครั้งโอเคโอเค โอเคโอเคโอเค
อ่า
โจทย์ก็คือเจ๊ปาล์มทำบัญชีหนึ่งชั่วโมงเคลี้ยงปากกาหนึ่งทีโครม
โหว่าอยู่ไปเรื่อยๆต้องมีเจ๊ปาล์มทำปากกา
เออ
อาจะไว้ตอนนี้
แล้วต้องเล่นไปกี่รอบ
สี่รอ
โอเค
บ
คือมันต้องไปจบตรงโคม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 เลอะ
แต่จำนวนมีแค่หนึ่งถึงหกเองน้อยไปปะ
จับฉลากขึ้นมาสองตัวแล้วบวกกัน
หกแล้ว
อ่าเขาหยิบสองครั้งหยิบสองครั้ง
เอาเมื่อกี้สี่
อ่า
ฉลาดฉลาดมาก
ใช่ไหม อีกสี่เป็นแปดโอเค
โอเค อ่า
เจ๊ปาล์มทำบัญชีแปดชั่วโมง
แค่โจทย์ก็จำไม่ได้
อ่า
เจ๊ปาล์มทำบัญชีหนึ่งชั่วโมง
ทำปากกาทำปากกาหนึ่งทำ ไอ้เหี้ยทำปากกา
จบเสียงสั่น
อันนี้แกล้งชั่ว
อะไรอะ
เสียง
เครื่องปากกาเอาอะไรอะ
เจ๊ปาล์มทำบัญชีหนึ่งชั่วโมง
เครื่องปากกาหนึ่งที
โคม
เจ๊ปามทำบัญชีสองชั่วโมง
เคลี้ยงปากกาสองที
ตอนนี้นะก็เป็นลูกรักคนเดียว
ไม่
จากสถานการณ์
แล้วกูกูยังไม่ผิดเลย
ตาใคร
มึงไงเพราะมึงผิด
เจ๊ปามทำบัญชีหนึ่งชั่วโมง
เคว้งปากกาหนึ่งที
โคม
เจ๊ปามทำบัญชีสองชั่วโมง
เจ๊ปามทำบัญชีสองชั่วโมง
เคว้งปากกาสองที
เครื่องปากกาสองที
โครม
A few minutes later.
เจ๊ปามทำบัญชีห้าชั่วโมง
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 เคว้งปากกาห้าที
เคลี้ยงปากกาห้าที
เคว้งปากกาห้าที
เครื่องปากกาห้าที
เคว้งปากกาห้าที
เคลี้ยงปากกาห้า
ข้อหนึ่งลูกชั่วได้หนึ่งคะแนน
เอา
แต่เจ๊เป็นลูกรัก
ครับครับเก็บไว้บอกแม่มึง
ข้อต่อไปเพิ่มโจทย์อีกโจทย์หนึ่ง
อ๋อจะไปมันจะไปซ้อนกัน
ใช่
โอ้โห
โอเค
โอ้
อะไรวะ
อ่ะสมมติมันมีปลาโลมา
กับเจ๊ปาม
กับเจ๊ปามมันก็จะเป็นปลาโลมาหนึ่งตัวเจ๊ปามทำบัญชีหนึ่งชั่วโมงกระโดดน้ำหนึ่งทีเครื่องปากกาหนึ่งทีจอมโครม
บัญชี
ไม่น่ามีลูกรักลูกชั่ว
กำลังคิดอยู่ว่าอันนี้คือด่านสุดท้ายแล้ว แล้วด่านสุดท้ายกูไม่ตายไปเลยเหรอ
โจทย์ต่อไปคือปอยแค่ขี้มูกหนึ่งครั้งเอาเข้าปากหนึ่งคำง่ำ
แล้วเดี๋ยวไปถึงห้าอันขึ้นมาอย่างเงี้ย
งำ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 
เอ อ
เจ๊ปอมทำบัญชีหนึ่งชั่วโมง
ปอยแค่ขี้มูกหนึ่งครั้ง จบจบ
เคลี้ยงปากกาหนึ่งที
เอาเข้าปากหนึ่งคำ
โคม
งำ
เจ๊มาทำบัญชีสองชั่วโมง
เจ๊ปามทำบัญชีสองชั่วโมง
ปอยแค่ขี้มูกสองที
อ๋อแค่ขี้มูกสองครั้ง
เจ๊เคลี้ยงปากกาสองที
เคลี้ยงปากกาสองที
เอาเข้าปากหนึ่งคำ
เอาเข้าปาก
หนึ่งอะไร
หนึ่งอะไรสอง
โทรศัพท์ อ๋อ เกือบไปแล้วกู ดีนะอยู่ได้ใช่ไหม
มานั่งตรงนี้ดิเออมานั่งตรงนี้ดินั่งตรงนั้นก็ถูกน่าจะง่ายเลยนะลูกชั่ว
แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวมันแล้วเดี๋ยวมันจะจบตรงนี้
<laughs> ลูกชั่ว
อ่ะ
อ่ะโอกาสครั้งที่สองของโจทย์ก็สอง
โอเคแล้วเราต้องเล่นกี่รอบนะเราต้องเล่นกี่รอบอ่ะ
เออ
เออไม่ได้จับ
ยังไม่จ่าย
จับใบเดียวพอเอี้ยยากหกครั้ง
โอ้
โอ้
ปล่อยก่อน
อ่ะ
อืม
เจ๊ปางทำบัญชีหนึ่ง หนึ่งชั่วโมง
ชั่วโมง
ปล่อยแคะขี้มูกหนึ่งครั้ง
เคลี้ยงปากกาหนึ่งที
เอาเข้าปากหนึ่งคำ
โฮม
ง่ำ
เจ๊ปามทำบัญชีสองชั่วโมง
เจ๊บานทำบัญชีสองชั่วโมง
เออพอเอาเข้าปากเอา
<laughs> มึงยังไม่ได้แค่ขี้มูกเลยมึงเอาเข้าปากแล้ว
เอาแว่นมาดิ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เอาเข้าปากสองคำ
อ๋อตัดตรงนี้เลยเหรอ
เอาใหม่เอาใหม่
มึงก็อาศัย
มึงไม่กะ ไม่กะ continue อะไรเลย
เอาแต่ช่วงชุลมุน
เจ๊ปางทำบัญชีหนึ่งชั่วโมง
ปล่อยแค่ขี้มูกหนึ่งครั้ง
เคลี้ยงปากกาหนึ่งที
เอาเข้าปากหนึ่งคำ
โคม
ง่ำ
เจ จ๊ปาทำบัญชีสองชั่วโมง
เจ๊ปาทำบัญชีสองชั่วโมง
เอาเข้าปากสองคำ
แหม
เอาอะไรอ่ะก็สองชั่วโมงสองชั่วโมง
เพื่อนเจ๊ปาล์มอ่ะแล้วมึงอ่ะมึงไปไหนอ่ะ มึงจะเอาเข้าปากอย่างเดียวเลยเนี่ยสกปรกที่หายแล้วใส่แว่นไม่ใส่แว่นผิดที่เดิม
แข็งก็ไปลงไป
ไม่เห็นต่างเลย
ไม่งงหมดเลยว่าอ่านนะ
ข้อสองลูกชั่วได้หนึ่งคะแนน ข้อต่อไปเล่นเล่นโจทย์เดียว
และคูณหนึ่งตัว
ปล่อยลูกรัก
ตะโกนหนึ่งทีอะ
หนึ่งรอบ และคุณหนึ่งตัวและคุณหนึ่งตัวแล้วมึงลูกรักมึงก็และคุณหนึ่งตัวไปเถอะ
มึงลูก มึงลูก
ห้า
สองใบ
ศูนย์โอเค
ไม่มี
ลบเจ็ดโอเค หก
สิบเอ็ดครั้งและคูณสิบเอ็ดตัวอ้าวพร้อมไหมและคูณหนึ่งตัวตะโกนหนึ่งทีอาร์คนะ
และคูณหนึ่งตัว
ตะโกนหนึ่งที
อ่ะ
และคูณสองตัว
และคูณสองตัว
ตะโกนสองที
ตะโกนสองที
อาร์ค
อัก
มันตมันมันตลกแล้วมั้งมันได้ได้ได้ภาพฮาๆไปแล้วมั้ง และคูณสามตัว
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 ตะโกนสามที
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 อาร์ค
อัก
อาร์ค
และคูณสี่ตัว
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 กระโดด และคูณสี่
กระโดดอะไรใครกระโดดอะ
และคูณ และคูณมัน
มันทำอะไรอยู่
ตะโกนสี่
เออกระโดดทำไมโอ้เร็วโอ้เร็ว
เป็นลูกรักจริงๆแค่ อี คิว ต่ำ
เอา
และคูณหนึ่งตัว
ตะโกนหนึ่งที
เกือบกระโดดแล้ว
อาร์ค
และคูณสองตัว
และคูณสองตัว
กระโดดสองทีกระโดดสองที
เอ๊ะ
ไอ้ พูดช้าๆมึงพูดเร็วทำไม
อาร์คโทษคนอื่นอาร์คสลับที่มึงก็นั่งนี่เอา
เอา อีกรอบอีกรอบอีกรอบและคูณหนึ่งตัว
ตะโกนหนึ่งที
อาร์ค
และคูณสองตัว
และคูณสองตัว
ตะโกนสองที
ตะโกนสองที
อาร์ค
อาร์ค
และคูณสามตัว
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 ตะโกนสามที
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 อาร์ค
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 และคูณสี่ตัว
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 กระโดดสี่กระโดดสี่
รอบสามลูกชั่วได้ไปอีกหนึ่งคะแนน
ยังสีเหลือง
เย็นลูก
จิ๋วกินมะม่วงหนึ่งลูกยิ้มกว้างหนึ่งทีชวิงอันนี้ต้องยังไง
ก็เป็นจิ๋ว
จิ๋วหนึ่งคนยิ้มกว้างหนึ่งทีชวิงและคูณกับจิ๋ว
เออ
กี่รอบ
สอง
โอเค
โอเค
อ่าโอเคและคูณหนึ่งตัว
จิ๋วหนึ่งคน
ตะโกนหนึ่งที
ยิ้มกว้างหนึ่งที
อา
ชวิง
และคูณสองตัว
และคูณสองตัว
จิ๋วสองคน
จิ๋วสองคน
ตะโกนสองที
ตะโกนสองที
อา
เอ
ยิ้มกว้าง
ยิ้มกว้าง
กูยังไม่รู้เลยว่าผิดหรือเปล่า
อีกรอบหนึ่ง
อ่ะ
และคูณหนึ่งตัว
จิ๋วหนึ่งคน
ตะโกนหนึ่งที
ยิ้มกว้างหนึ่งที
อาร์ค
ชิง
และคูณสองตัว
และคูณสองตัว
จิ๋วสองคน
จิ๋วสองคน
ตะโกนสองที
ตะโกนสองที
ยิ้มกว้างสองที
ยิ้มกว้างสองที
อาร์ค
ฮะ
ชวิง
ชิง
เอ้ยครบแล้วสองรอบเล่นสองรอบ
อ๋อ เฮ้ยมึงไม่บอกกูเล่นเรื่อยๆอะ
โอเคข้อนี้ลูกรักได้หนึ่งคะแนน โจทย์ครั้งสุดท้ายครั้งนี้ลูกรักควรจะได้หนึ่งคะแนนเพื่อที่จะไปจับลูกรักลูกชั่วและจะเสมอกันก้อหนึ่งคนตดหนึ่งครั้งป้างลงมาหนึ่งตัวกระโดดน้ำหนึ่งทีจ๋อมปอยหนึ่งคนแค่ที่มุงหนึ่งทีง่ำ
ครึ่งรอบ
เท่าไหร่
สาม
โอเค
โอเค
ก้อหนึ่งคน
ปลาโลมาหนึ่งตัว
ปอยหนึ่งคน
ตดหนึ่งทีครั้ง ตดหนึ่งครั้ง
กระโดดน้ำหนึ่งที
แค่ขี้มูกหนึ่งที
ปั้ง
จ๋อม
ง่ำ
กอสองคน
กอสองคน
ตดสองเอ้ยใช่ไหม
ไม่ใช่ปลาโลมาสองตัว
ไม่ ยากที่ตาย
ดีนะดีนะกูตามกอ
เอาไหมเอาไหมเอาไหมก็หนึ่งคน
ปลาโลมาหนึ่งตัว
ปอยหนึ่งคน
ตดหนึ่งครั้ง
กระโดดน้ำหนึ่งที
แค่ขี้มูกหนึ่งที
ปัง
จ๋อม
งำ
กอสองคน
กอสองคน
โลมาสองตัว
ลงมาสองตัว
ปอยสองคน
ปอยสองคน
ปั้ง
จากบรรทัดเนี่ยมึงข้ามทั้งหมดเนี่ยมาบรรทัดเนี่ยมึงต้องรออีกประมาณหกครั้งอ่ะก่อนจะต้องพูดคำว่าปัง ก็พูดซะแล้ว
โอกาสครั้งสุดท้าย
โอเค
ห้าห้ารอบห้ารอบ
อ่าโอกาสห้าครั้งปณีประนอมเหลือเกินไอ้เหี้ยอ่ะก็คนแรก
กอหนึ่งคน
ปลาโลมาหนึ่งตัว
ไอ้หนึ่งคน
ตดหนึ่งครั้ง
กระโดดน้ำหนึ่งที
แค่ขี้มูกหนึ่งที
ปัง
จ๋อม
ง่ำ
ก็สองคน
ก็สองคน
ปลาโลมาสองตัว
ปลาโลมาสองตัว
ปอยสองคน
ปอยสองคน
ตดสองครั้ง
ตดสองครั้ง
กระโดดน้ำสองที
กระโดดน้ำสองที
แค่ขี้มูกหนึ่งได้แค่ขี้มูกสองที
แอ
ได้ได้ ได้มาเลยมาเลย
คุณลูกหลัก
มามาเร็ว
แทงมูกสองครั้ง
ปั้ง
ปัง
จ๋อม
จอม
ง่ำ
งำ
ก็สามคน
กอสามคน
ก็สามคน
โลลาโล โลมา
<laughs> โลลายสตาร์ท
จะลาโมหนึ่งตัวเลยเมื่อกี้ โลมาหนึ่งตัว อ้าวโลสามตัวเลยไอ้สัตว์เอ้ย
กอหนึ่งคน
โลมาหนึ่งตัว
ปอยหนึ่งคน
ตดหนึ่งครั้ง
กระโดดน้ำหนึ่งที
แค่ขี้มูกหนึ่งที
ปัง
จ๋อม
ง่ำ
ก็สองคน
ปอสองคน
ปลาโลมาสองตัว
ปลาโลมาสองตัว
ปอยสองคน
ปอยสองคน
ตดสองครั้ง
ตดสองครั้ง
กระโดดน้ำสองที
กระโดดน้ำสองที
ใช้ขี้มูกสองที
แข่งขี้มูกสองที
ปั้ง
ปัง
จ๋อม
จอม
ง่ำ
ง่ำ
ก็สามคน
กอสามคน
ก็สามคน
โลมาสามตัว
ปลาโลมาสามตัว
โลมาสามตัว
ปอยสามคน
มาสามคน
ปลาสามคน
ตดสามครั้ง
ตัวสามครั้ง
ต่อสามครั้ง
เกรงจนปากเบี้ยวไปแล้ว
กระโดดน้ำสามที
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 แกหมูกี่โมง เอาสามที
แกกี้มุกสามที
แกขี้มูกสามที
ปัง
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 จอม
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 ง่ำ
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 เย้
รอบนี้เป็นครั้งแรกที่มีสติอะ
เพราะว่าเป็นรอบที่ยี่สิบสาม
แบบสาย speed เราจะจับแค่ขึ้นมาแค่อันเดียวแล้วก็จับเลขเท่านั้นแต่ว่าจับเลขสองครั้งแล้วเอาเลขมารวมกัน
โอเค
ดูว่าจะไปถึงไหม
โอเค
โอเค
ปลาโลมาหนึ่งตัวกระโดดน้ำหนึ่งทีจอมเล่นแบบรวดเร็วจำนวนหก
บวกทีไรอีหกนี่ก็มัน
หกบวกหนึ่งเอง
โอเคโอเค
ปลาโลมาหนึ่งตัว
กระโดดน้ำหนึ่งที
จอม
ปลาโลมาสองตัว
ปลาโลมาสองตัว
กระโดดน้ำสองที
กระโดดน้ำสองที
จอม
ปลาโลมาสามตัว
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 กระโดดน้ำสามที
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 จอม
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 ปลาโลมาสี่ตัว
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 กระโดดน้ำสี่ที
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 จอม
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 จอมเริ่มแล้ว
ปลาโลมาห้าตัว
ปลาโลมาห้าตัวเริ่มมาแล้ว
เริ่มเริ่มแล้วเริ่มแล้ว
ปลาโลมาห้าตัว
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 กระโดดน้ำห้าที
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 จอม
ขาดอีกทีนึงไหมเหรอ
ถูกไหม
ขาด
เอาตัว
เอา
ก็ปอยเป็นคนเริ่มพูดกระโดดน้ำห้าทีมันก็ต้องจบที่ปอย
หรอ
ผมก็ไม่ทราบ เอาไปเอาไปเอาไป
มือมือมือ
มา
เอานะปลาโลมาหนึ่งตัว
กระโดดน้ำหนึ่งที
จอม
ปลาโลมาสองตัว
ปลาโลมาสองตัว
กระโดดน้ำสองที
กระโดดน้ำสองที
จอม
จอม
ปลาโลมาสามตัว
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 กระโดดน้ำสามที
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 จอม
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 ปลาโลมาสี่ตัว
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 กระโดดน้ำสี่ที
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 จอม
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 ปลาโลมาห้าตัว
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 กระโดดน้ำห้าที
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 จอม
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 ปลาโลมาหกตัว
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 กระโดดน้ำหกที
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 เอ้ยแล้ว
จะเลยหรือไม่เลยผมก็ ผมก็ไม่รู้
อ่ะข้อนี้ลูกชั่วได้อีกหนึ่งคะแนน
ฉันได้ตรงนี้แหละที่ความเจ้า
เจว่าไม่มีใครเป็นลูกชั่ว
โอ้โห
อ๋อเพราะเกมมันยากมาก
เกมมันยากแล้วมัน
หมายถึงหมายถึงสามคนเนี่ย
เมื่อวานอ่ะมันมีสลากลูกรักลูกชั่วอยู่แล้วมันก็จับเล่นๆจับขึ้นมามีคำว่าลูกชั่วอยู่ในนั้นกูได้คำว่าลูกชั่วตอนที่จับเล่นอ่ะ
เมื่อเมื่อวานหรือ
เมื่อวาน
แต่ของเจ๊ปามอ่ะมันมีรอบนึงอ่ะที่เวลาเราเล่นกันแล้วเราจะรู้ใช่ป่ะถ้าเกิดมันเลขมันเริ่มมาแล้วอ่ะมันง่ายกว่าเดิมสมมติปลาโลมาสามตัวมันก็ปลาโลมาสามตัวปลาโลมาสามตัวมันคงแบบไม่กระโดดไปอย่างอื่นอ่ะเจ๊ปามมันกระโดดไปอันอื่น
ไม่ได้เป็นลูกชั่วจริงๆ
แล้วรอบสุดท้ายก็
อ่ะมันก็มีผิดกันจริงๆบ้างก็ผิดตรงอันหกหรือเจ็ดไงมันก็นับไม่ถูกเลยไงเพราะมันเยอะไง
คิดมาแล้วไง
อ่ะอ่ะมึงมึงลองโหวตกูดูแล้วคนจะได้ด่ามึงว่าไอ้ควายอ่ะ
ใครเป็นลูกชั่วชี้พร้อมกันนะ
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
กูอีกเหรอ
ทำไมทำไมจิ๋ว
เพราะว่าไม่ใช่เจ๊เจ๊ยืนยันตรงนี้ว่าไม่ใช่เจ๊แล้วก็เนี่ยก็ดูให้ความช่วยเหลือแบบดูเป็นลูกรักปอยก็ดูแบบอยากให้เกมมันไปได้
เรากลัว
แต่จิ๋วแต่จิ๋วแบบไม่ได้แบบอะไรขนาดนั้นแต่เจ๊ยืน
ถ้าถ้ามึงสงสัยว่าเจ๊ปามชี้ทำไมชี้ถ้ามึงอะทำไมชี้กูมากกว่า
ต้องได้จิ๋ว
แต่แต่จริงๆในใจคืออยากตอบว่าไม่มีลูกชั่วต้องชี้ใคร
งั้นก็ยกขึ้น ลูกชั่วยกมือนะหนึ่งสองสาม
ไม่ใช่เจ๊จริงๆลูกค้ากูกำหมัดแล้วเนี่ย
ถามมาว่าอิมแพค มาแล้วพลทหารนะมามา กูพวกเอกปองนางโง่ พลทหารทำมามา ผมไม่ได้ทำจะพวกเอโคปองนั่งโง่
จัดการมาเลยฮะจิบโท
ถามมามาอิมแพค
ขอให้ภารกิจครั้งนี้
ขอบคุณครับ
ขอให้
เอามัน ขอบคุณครับ ไปพลทหารทำมามา
ฉันจะจับลูกชั่วให้ได้ คนซั่วก็ต้องโดนจับ คนซั่วก็จะไม่ได้อยู่ในสังคม
คุณจิ๋วคิดว่าใครเป็นลูกชั่วคะ
น่าจะปล่อย มึงอะชั่ว สายตามึงก็ชั่ว เส้นผมมึงยังชั่วเลย มึงอะคนชั่ว มึงมันสันดานชั่ว ไอ้ชั่ว คนซั่วยังไงก็ซั่ว
เมื่อเช้าผมดู Toy Story ภาคสี่มา มันจะมีซ่อมใช่ป่ะ ซ่อมไม่ใช่ของเล่นใช่ป่ะ แต่พอติดตาลงไป ซ่อมมันขยับได้
อืม
ถ้า เราเอาตา แปะโต๊ะโต๊ะขยับได้ไหม
ขยับได้
เพราะโต๊ะจะกลายเป็นของเล่น
อืม
แอนดี้เป็นเด็กภาคหนึ่งอะตอนโตขึ้นมาภาคสามเป็นเด็กมหาลัยใช่ปะแอนดี้ก็ต้องมีแฟนบ้างปะถ้าแอนดี้พาแฟนมาที่ห้อง พวกบัสดูปะ ดูไหม ดู แล้ว อันนี้ไม่ได้ทะลึ่งนะ จิ๋มกระป๋องกับจูปลอม
อ่า
เป็นของเล่นปะ
ก็เป็น
เพราะมันคือ sex toy ใช่ปะ
ใช่
ขยับได้ปะ
ขยับได้
ไม่มันขยับมีชีวิตอะ แล้วมันจะคุยกับเพื่อนยังไงถ้าแอนดี้ใช้ จิ๋มกระป๋องไปแล้วและแอนดี้ออกจากห้องไปแล้วของเล่นทุกตัวกลับมาขยับ มันจะไปคุยกันไหมว่าแอนดี้ทำอะไรนายอะ
แอนดี้กระหน่ำแทง
สวัสดีค่ะ เป็นลูกรักค่ะ นี่
เราเล่นนี่
ขอบใจนะ
โอเค
อ้าวทำภารกิจครบไหม
ไม่ครบ
ไม่ครบอ่ะ
ภารกิจมีห้าอัน คือเข้าไปทำอ่ะครบแต่ว่าไม่เป็นผลสำเร็จทำท่า keep your eye on ใส่กล้อง
ขึ้นมาแค่อันเดียวแล้วก็จับเลขเท่านั้น
อ๋อ
เออเห็นว่าทำอยู่
เอาให้ปล่อย
เห็นแต่แบบนี้แต่ว่าก็ไม่ได้อะไรก็ก็ทำไป
ก็เลยชี้กูแต่ที่เห็นแท้ๆว่าไม่มีบริบทอะไรอยู่ก็นั่งทำ
แต่ว่าเรา
ก็เลยชี้กู
ข้อที่สองคือเล่นมุกอย่างมะม่วงแล้วให้ใครตอบว่า mango
อ๋อ
มีเล่นไปแต่ไม่
น้องไป
ตอบผมขอค้านครับ สิบโทเคโลโลพูดผิด
เอา
สิบโทพูดว่ายางสีเหลือง
เอาจริงโอเค
กูพูด yellow
ยางสีเหลือง
Yellow
โอเคข้อที่สามคือผวนโดยไม่มีสาเหตุลมลาโล
โลลายสตั๊ด
จะลาโมหนึ่งตัวเลยเมื่อกี้ข้อที่สี่คือเชือดคอไก่ทุกคน
อ๋อ
เห็นใช่ไหมเชือดยังพูดมาก็เลยนี่เชือด
เพราะมึงนี่เอง
ข้อที่ห้าคือพูดว่าแพนด้าตัวนี้แหละที่จะขวางเจ้า
อ๋อ
แล้วก็ให้ลูกรักตอบว่าอะไร
อืม
แต่ลูกรักไม่ตอบลูกรักทำแพนด้าตัวนี้แหละที่จะขวางเจ้า
โอเค เกมลูกรักแพ้ลูกชั่วได้หนึ่งคะแนน จับลูกชั่วไม่ได้เลย ลูกชั่วได้อีกหนึ่งคะแนน วันนี้ลูกชั่วชนะสองต่อศูนย์
ขาดไปสามข้อ
ก็ถือว่าอันนั้นไม่สำเร็จก็ลูกรักได้หนึ่งคะแนนก็คือสองต่อหนึ่ง
เออ ถ้าใครอยากดูพวกเราทำอะไรก็คอมเมนต์เข้ามานะคะ ส่วนถ้าใครชอบคลิปนี้ก็สามารถ
กดไลค์
กดแชร์
กด subscribe ตรงนี้นะครับ
แชร์ได้แชร์ได้แชร์ได้แชร์แชร์ได้แชร์ได้แชร์ได้แชร์